โจอี้ ปีเตอร์ และแคลร์ทั้งสามเป็นกลุ่มสุดแสบประจำโรงเรียนที่กำลังสรรหาทำคอนเทนต์ลองของตามสถานที่ที่มีตำนานหรือเรื่องเล่าของคนตาย เพื่อลงทั้ง YouTube และเพจ Creepy on Fire ของพวกตนที่คนติดตามเยอะเป็นการเรียกกระแส และตอนนี้ทั้งสามก็กำลังถ่ายทำคอนเทนต์ลองของบ้านร้างที่ติดป้ายห้ามเข้า แต่ก็ยังหาทางแอบเข้ามาจนได้
เฮ้ย ไอปีเตอร์ แคลร์ พวกแกได้โหลดแอปตามที่จอร์จแนะนำมาปะวะ จอร์จไหนวะโจอี้ โอ้ย ไอ้โง่เอ้ย ก็จอร์จแฟนคลับตัวยงของพวกเราไงวะ มานี่มา เปิดโหลดพร้อมกันไปเลยดีกว่า
แหม ที่ตอนฉันเสนอพวกนายไม่เห็นสนใจกันแบบนี้เลย ฟังแฟนเพจมากกว่าคนในทีมว่างั้น
ครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้งตรงที่โจอี้ได้ชวนให้ปีเตอร์โหลดฟรีแอปพลิเคชันตามคำแนะนำของแฟนคลับตัวยงที่ติดตามในเพจ โดยระบุว่าควรต้องโหลดทุกคนเพราะผลลัพธ์ที่ได้จากการเล่นนั้นจะแตกต่างกันออกไปแอปพลิเคชันนั้นชื่อว่า Malo เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ส่วนภาพตัวประหลาดที่น่าจะเป็นมาสคอตของแอปก็มีลักษณะหัวกะโหลกของสัตว์แต่มีใบหูกับขนสีดำคล้ายกับหมา หลังจากที่โหลดแอปเสร็จเมื่อพวกเขากรอกข้อมูลทำตามวิธีเบื้องต้นที่ตัวแอปแนะนำเสร็จทั้งสามก็ต้องหงุดหงิดที่อยู่ๆแอปนั้นก็เด้งออก แถมพอพยายามกดเข้าไปใหม่กลับกลายเป็นเพียงแค่หน้าจอสีดำที่ไม่ได้ประมวลผลอะไรออกมาเลย
อะไรวะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยโจอี้ ลบแอปทิ้งดีกว่าวะอ้าวเฮ้ย ไอตัวไอคอนแอปมันหายไปแล้ววะเออวะของข้าก็หาย ลบไม่ได้เหมือนกันน่ะ เสียเวลาชิป
นั่นสิ เอาเป็นว่าฉันไปอินเสิร์ตภาพบรรยากาศที่เหลือก่อน แล้วรีบกลับบ้านกันดีกว่า
แต่แล้วสองวันต่อมาหลังจากถ่ายทำคอนเทนต์ใหม่เสร็จขณะทั้งสามกำลังตัดต่อคลิปใหม่ที่บ้านของแคลร์นั่นเองก็ได้รับข้อความจากเบอร์ประหลาดในเวลาไล่เลี่ยกัน
โจอี้ แคลร์ได้รับข้อความจากเบอร์แปลกกันบ้างหรือเปล่า เออ ข้าก็ได้เหมือนกันว่ะ ทีแรกข้านึกว่าโฆษณาเว็บพนัน แต่มันส่งมาหลายครั้งจนข้ารู้สึกตังหงิดใจแล้ว
ฉันก็ได้รับเหมือนพวกนายเลยอ่ะ งั้นเรามาเปิดดูกันดีกว่า
ทันทีที่ทั้งสามเปิดข้อความที่ได้รับจากเบอร์แปลกกลับเป็นภาพถ่ายสถานที่ที่ทั้งสามได้แวะเวียนไปในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงเรียน ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด หรือแม้กระทั่งห้องนั่งเล่นบ้านของแคลร์ในตอนนี้ และเมื่อเลื่อนย้อนขึ้นไปดูภาพล่าสุดมันก็คือรูปภาพภายในบ้านร้างที่พวกเขาได้เข้าไปทำคอนเทนต์กันเมื่อวันก่อน และที่น่าแปลกก็คือทุกรูปภาพนั้นจะมีสัตว์ประหลาดที่ถ้าหากจำไม่ผิดมันก็คือตัวมาสคอตจากแอปพลิเคชันที่โหลดมาเมื่อวันก่อนปรากฏให้เห็นอยู่ในรูปภาพทุกใบ ทั้งสามจึงพอรู้ทันทีว่านั่นคือฟังก์ชันที่แท้จริงของแอป Melo เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ที่โหลดมา ตอนแทนที่ทั้งสองคนจะกลับกลับรู้สึกว้าวและสนุกกับการใช้งานแอปที่ทำให้มีรูปภาพมาทำคอนเทนต์เล่าเรื่องบนเพจ Creepy on Fire จนได้รับยอดไลค์ยอดแชร์กระหึ่มจนกลายเป็นไวรัลและทำให้เริ่มมีคนตามโหลดแอปนั้นเลียนแบบกันบ้าง
เฮ้ย ยอดแชร์เป็นหมื่นเลยว่ะสูงกว่าคอนเทนต์ลองของสิบคลิปรวมกันอีก เออจริงด้วยว่ะอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณไอ้จอร์จที่แนะนำแอปมาแล้วป่ะวะ
แหมพวกนายนี่นะ ตอนใช้งานแอปไม่เป็นก็ไปด่าเขาพอแอปพาดังนี่น้ำเสียงเปลี่ยนเลยนะยะ
แต่ไม่นานหลังจากนั้นเพียงแค่ไม่กี่วันที่มีการแชร์โพสต์ออกไปก็เกิดเรื่องน่าสยองขึ้นเพราะเริ่มมีข่าววัยรุ่นที่เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายในหลายทั่วมุมโลก ใบหน้าก่อนตายของวัยรุ่นเหล่านั้นคล้ายกับกลัวเหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างตามหลอกหลอนซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรืออะไร เพราะวัยรุ่นเหล่านั้นล้วนเป็นแฟนคลับที่ติดตามเพจ Creepy on Fire ด้วยกันทั้งสิ้น ในขณะเดียวกันโจอี้ตัดสินใจจบปัญหานี้ด้วยการจะลบโพสต์ที่เป็นไวรัลออกไปแต่ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดหมาหลอนจากแอปกลับสร้างความหวาดสะพรึงกว่าที่ผ่านมาด้วยการทะลุออกจากหน้าจอโทรศัพท์ของโจอี้ มันจ้องหน้าของโจอี้ด้วยแววตาสงสัยแต่นั่นกลับทำให้โจอี้ที่มีอาการประสาทหลอนก่อนหน้านี้อยู่แล้วกรีดร้องด้วยความสติแตกก่อนจะทำสิ่งที่ทำให้มันไม่สามารถตามมาหลอกเขาได้อีก
ไม่ ไม่ อย่า ข้ากลัวแล้ว ข้ากลัวแล้ว อย่า อย่าเข้ามา
โจอี้ตัดสินใจแขวนคอฆ่าตัวตายเพื่อหนีจากภาพหลอนที่ตามรังควานเขาไม่เลิกในขณะที่ปีเตอร์กับแคลร์เองก็รู้สึกได้ว่าเขาถูกสัตว์ประหลาดตัวนั้นติดตามไปในทุกๆที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนที่เขาหลับตาหรือย้ายหอหนีมันไปเรื่อยๆแคลร์ที่เห็นทุกอย่างเลวร้ายมากขึ้นก็สารภาพความจริงว่าแฟนเพจที่ชื่อจอร์จซึ่งเป็นคนยุให้ทั้งโจอี้กับปีเตอร์ลองโหลดแอปหลอนนั้นก็คือตัวของเธอเองที่สร้างเฟซอวตารขึ้นมา
ฉันขอโทษ ตอนนั้นฉันแค่อยากลอง แต่พวกนายก็ไม่ฟังฉันเลยแกล้งปั่นไปแบบนั้น ไม่คิดเลยว่าเรื่องทุกอย่างจะเลวร้ายได้
ทำอะไรของแกลงไปเนี่ยอีบ้า แกทำให้โจอี้กับคนอื่นต้องตาย ทำให้ฉันถูกไอ้หมาบ้านั่นตามหลอก ถ้าฉันตายแล้วก็ แกก็ต้องตายไปกับฉันด้วย
แต่แล้วก่อนที่ปีเตอร์จะได้พลั้งมือฆ่าแคลร์นั่นเองเขาก็รู้สึกได้ว่าภาพหลอนหมาตัวนั้นไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาอีกต่อไปแล้ว ปีเตอร์และแคลร์ก็เหมือนถูกอะไรบางอย่างสะกดจิตจนทำให้ร่างกายนั้นค่อยๆหลับลึกลงไปเป็นการนอนหลับครั้งแรกของทั้งสองคนโดยไม่ต้องมาเห็นภาพหลอนของสัตว์ประหลาดจากแอปอีก เป็นฝีมือการสะกดจิตของแอนนิต้าผู้ช่วยคนใหม่ของด็อกเตอร์เคทีเพราะข่าวที่เป็นไวรัลออกไปทำให้องค์กรตามตัวจับสัตว์ประหลาดในคราบของแอปพลิเคชันได้ไม่ยาก
พวกเขาจะหลับไปนานถึงสองวันเลยค่ะด็อกเตอร์ แต่ตื่นมาจะจำเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นไม่ได้ ดีแล้วล่ะ เก็บโทรศัพท์ของเด็กสองคนนี้ไปด้วยนะ เราต้องให้แน่ใจว่าจะไม่มีแอปตัวนี้หลุดรอดสายตาได้
โทรศัพท์ของผู้ประสบเหตุทุกเครื่องที่เคยมีประวัติการโหลดแอปเมโลเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ หรือที่เรียกชื่อใหม่ว่า SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง ถูกเก็บมาเพื่อทำการสแกนหาต้นตอของผู้สร้าง ซึ่งตอนนี้พบข้อมูลเบื้องต้นแค่เพียงว่ามันเป็นฟรีแอปพลิเคชันขนาด เก้าจุดแปด เอ็ม บี ที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบและลักลอบขายอย่างลับๆบนแอปร้านค้าออนไลน์ของโทรศัพท์มือถือ โดยหลังจากที่มันทำการติดตั้งมันจะทำการส่งภาพถ่ายสถานที่ที่เจ้าของโทรศัพท์มือถือนั้นได้ไปเยือนซ้ำไปมา สี่สิบแปด ชั่วโมง และทุกภาพถ่ายนั้นจะปรากฏร่างของอิริยาบถของสัตว์ประหลาดที่มีหน้าตาคล้ายกะโหลกของหมาและมีขนปกคลุมสีดำเป็นเหมือนกับมาสคอต ถึงแม้ว่าปกติมันจะไม่เคยฆ่าหรือทำลายผู้ใช้งานตรงๆแต่เพราะความหลอนของตัวมันเองที่ติดตาทำให้ผู้ใช้งานเกิดภาวะประสาทหลอนจนเกิดอาการอยากฆ่าตัวตายเพื่อหนีจากมัน หลังจากวิเคราะห์และรอวิจัยในครั้งต่อๆไปโทรศัพท์ทุกเครื่องที่มี SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง ซึ่งถูกจัดให้อยู่ระดับยูคลิดจะถูกกักกันด้วยวิธีถอดแบตเตอรี่และเก็บรักษาไว้ในโกดัง เก้าสิบเอ็ด ที่ไซต์ สี่สิบห้า และผลการรายงานล่าสุดก่อนที่จะทำการถอดแบตเตอรี่ ภาพสุดท้ายก่อนที่ SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง คือภาพถ่ายตัวของ SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เอ กับบานกระจกกันของประตูโกดัง เก้าสิบเอ็ด